อ้าวกิ๊กเป็นอะไร
พี่เอกปีนี้กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กดวงไม่เฮงเลยอะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดเลย อีกอย่างเสื้อมงคลสีมงคลอะไรกิ๊กก็ดูหมดนะดูหลายเว็บด้วย แต่กิ๊กรู้สึกว่างานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนเลย หรือว่าจะเป็นปีชง
นั่นสิหรือว่าจะเป็นปีชง
ว่าแต่ปีชงคืออะไรอะ
งั้นเรามาดูกัน คำว่าชง หมายถึงความขัดแย้ง ขัดกัน เข้ากันไม่ได้ ปีชงในทางโหราศาสตร์จีนจึงหมายถึงปีจร หรือปีที่เวียนมาบรรจบขัดกันกับปีเกิด ซึ่งเป็นปีนักษัตริย์ประจำตัวบุคคล ซึ่งอาจทำให้ดวงไม่ดี ทำอะไรไม่ราบรื่น ติดขัด เกิดอุปสรรค อุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วยหนักได้ แต่ทั้งนี้ต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆเป็นองค์ประกอบ เช่น ฐานอื่นๆในดวงชะตา ฐานเดือน ฐานวัน ฐานยาม หลักหยินหยาง และหลักปัญจธาตุ วิธีดูว่าปีใดเป็นปีชงโดยตรงตามหลักโหราศาสตร์จีน นักษัตริย์ทั้งหมดมี สิบสอง นักษัตริย์ นักษัตริย์ที่มีตำแหน่งตรงข้ามกับนักษัตริย์เรา คือนับไปอีก หก นักษัตริย์ เช่น ปีชวดกับปีมะเมีย ปีขานกับปีวอก เป็นต้น โดยดูจากปีจรหรือปีที่เวียนมาบรรจบ ว่าเป็นปีนักษัตริย์ที่อยู่ตรงข้ามกับปีเกิดเราหรือไม่ ถ้าใช่ นับเป็นปีชงโดยตรงครับ